สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้ถึงการเรียนอาหารอินเดียกันต่อนะครับกับเมนูไก่ย่างแบบอินเดียหรือที่เขาเรียกกันว่า tandoori chicken นะครับว่าจะมีวิธีการย่างที่แตกต่างจากไก่ย่างของไทยเรายังไงนะครับนอกจากนั้นนะครับผมยังมีเคล็ดลับของการหั่นหอมใหญ่มาฝากด้วยและในช่วงเข้าครัวผมมีเมนูน่ารักน่ารักอย่าง Black Forest Baked Alaska มาฝากครับทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ เมื่อวานเกริ่นเอาไว้นะครับว่าวันนี้เราจะมาใช้เตาทันดูรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า tandoori chicken เขาจะเข้าไปอยู่ในเตาได้ยังไงนะครับส่วนประกอบนี่มีอะไรบ้างครับ
ไก่ แล้วก็มีนมเปรี้ยวที่
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตครับ
โยเกิร์ตนะฮะ plain โยเกิร์ตนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเกลือ
ครับผม
แล้วก็มี พริกแดง
ปาปริก้าครับ
ครับ แล้วก็จะมี coriander powder แล้วก็จะมี garam masala แล้วก็จะใช้สีแดง
ครับสีแดงนี่เป็นสีอะไรครับอ๋อจะเป็นสีแดงจาก saffron ครับ
saffron saffron ครับแต่เป็น edible color
ครับผมครับ
นะครับ
แล้ววิธีการหมักอะไรยังไงครับเดี๋ยวเราทำกันเลยไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อทำเครื่องก่อนคลุกให้เข้ากันก่อน
เครื่องก่อนครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไก่มาหมัก
ครับ
ใช่ไหมครับ เริ่มอยากจะเห็นแล้วครับว่าเวลามันไปอยู่ในเตาย่างเขาวางอะไรยังไงฮะเราใช้ไม้ตัวเดียวกันเลยป่ะครับ
ไม่ใช่ครับมันแบบคล้ายๆกัน
ครับ อ๋อด้านหลังที่พาดอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้ที่อยู่เยอะแยะนี่เป็นหมดเลยใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วนอกจากไก่ก็มีเนื้ออย่างอื่นด้วย
ครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วยังไงครับคุณเชฟครับ
แล้วก็
ประมาณนี้ได้ไหมครับเชฟครับ
ได้ครับ
ได้แล้วนะครับโอเค
แล้วก็
พร้อมที่จะลงแล้วครับ ใช้เวลานานไหมครับคุณเฮนรี่ครับ
ใช้เวลาประมาณ7 นาที
ได้แล้วเหรอครับ
ครับได้แล้วครับ
อู้เร็วเหมือนกันนะครับคุณเฮนรี่ครับ บนนิ้วนี้แล้วครับก็จานเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟง่ายๆเท่านั้นเอง
ครับ
นอกจาก tandoori chicken แล้วนะครับวันนี้คุณเฮนรี่บอกว่ายังทำเป็นเมนูอื่นๆได้ด้วยซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรอีกนะครับ
Mutton ซีกบับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูด้วยนะครับว่าวิธีจะแตกต่างอะไรกันยังไงครับ
ครับ
ก็เริ่มจากเนื้อแพะนะครับใส่เลยต่อครับ
ครับ ครับหอมแดง
หอมแดงแครอทนิดนึงนะครับ
นิดนึงครับ
ครับสีนะครับใส่เยอะไหมครับ
ครับนิดหน่อยครับ
พอไหมครับ
ครับ
ต่อมาก็เป็นช่วงของการปรุงรส
ก็ ครับ
เกลือ
เกลือนิดนึง
แล้วเราก็แค่นวดให้เข้ากัน
ครับ
ได้แล้วแล้วเราปั้นยังไงครับปั้นเป็นเหมือนลูกชิ้นนี่เหรอครับหรือว่าอะไรครับ อ๋อพอกลงไปเลยอย่างนี้เหรอครับ
อันนี้ครับ ครับ ครับ
อาว
เอาลง้ให้ลงเองก็ได้
เอาลงเองเลยนะครับ
ลงเองเลยครับลงเองเลยครับทำเองต้องลงเองครับ
ได้ครับโอเคครับ ได้ยังครับอ๋อได้แล้วเหรอครับโอเคเดี๋ยวให้เชฟทำดีกว่ามันร้อนเชฟเชิญครับ
ได้แล้วครับ ครับ ยก
นี่ครับขนาดเชฟเองบอกว่ายังต้องใช้ระยะทาง
ครับ
นะฮะ และนี่ก็เป็นเมนูทันดูรีนะครับสนุกสนานแล้วก็ร้อนมือมากนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณเฮนรี่มากนะครับแล้วก็ขอบคุณเชฟด้วยให้คนมาสนุกสนานทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากทานบ้างรับรองว่าไม่มีใครมีเตาอยู่บ้านแน่นอนต้องมาที่ Little India นะครับมาอะไรยังไงดีครับให้คุณเฮนรี่อธิบายดูครับ
คือ ร้านเราอยู่ที่ใกล้ๆโรงแรมชังกรีล่าครับ
ครับครับผมใกล้ๆกันเลยนะฮะอยู่ข้างๆโรงแรมนะครับหรือว่าใครมาไม่ถูกก็โทรมาตามหมายเลขที่ขึ้นบนหน้าจอแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ครับตรงข้ามโรงแรมชังกรีล่าครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
พลพรรค How to การสับหอมหัวใหญ่ทำได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเคล็ดลับนะครับก็คือว่าด้านที่เป็นรากเนี่ยเราไม่ควรจะไปตัดเขาออกนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวยึดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสับหอมได้ง่ายและถ้าเกิดเราไปตัดออกเนี่ยเขาจะคายสารที่ทำให้เราระคายเคืองตาแล้วก็น้ำตาไหลออกได้ง่ายนะครับก่อนอื่นนะครับก็หั่นครึ่งหอมตามแนวยาวครับแล้วเราก็พลิกมีดของเราให้ขนานกับเขียงฮะสไลด์หอมเป็นชั้นๆเก็บนิ้วดีๆนะครับแล้วก็ซอยหอมบางๆครับให้ใกล้ส่วนที่เป็นรากมากที่สุดจากนั้นก็ซอยหอมเป็นชิ้นเล็กๆเลยครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำขนมแบบน่ารักน่ารักนะครับ Baked Alaska นะครับข้างในเนี่ยเขาเป็นไอศครีมครับข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นเมอแรงแล้วเราจะพ่นไฟให้เขาสีเหมือนไม่ไหม้นะครับอิตาเลียนเมอแรงนะครับก็เป็นเมอแรงตัวหนึ่งที่เป็นไข่ขาวที่ตีกับน้ำเชื่อมร้อนๆนะครับคือเวลาที่เราทำอิตาเลียนเมอแรงเนี่ยใช่ไหมครับท่านผู้ชมสูตรของเราเนี่ยให้จำไว้เลยว่าเป็น 1 2 4 นะครับ1ส่วนนี่คืออะไรคือน้ำครับ2นี่คือไข่ขาวครับและ4คือน้ำตาลครับสมมุติว่าวันนี้ผมจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด3ฟองเราจะรู้แล้วล่ะครับว่าไข่1ฟองเนี่ยมีไข่ขาวประมาณ30 กรัมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสมมุติว่าเราใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองใช่ไหมครับก็จะเท่ากับทั้งหมด 90 กรัมครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะครับน้ำจะต้องใช้เป็นครึ่งหนึ่งของไข่ขาวเพราะฉะนั้นน้ำเท่ากับ45 กรัมครับแล้วก็น้ำตาลจะต้องเป็น2เท่าเพราะคูณ2เข้าไปใช่ไหมครับก็เป็น180 กรัมอันนี้ครับเป็นวิธีเขียนสูตรง่ายๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะก่อนอื่นนะครับผมก็เตรียมหม้อก้นหนาๆนะครับเวลาที่เราละลายน้ำเชื่อมหรืออะไรถ้าเกิดเราใช้หม้อที่เขากระจายความร้อนได้ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ละลายได้เร็วนะครับแล้วล่ะ180ครับเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำลงไป45 กรัมครับแล้วก็จุดไฟเลยโอเคครับเราก็ละลายน้ำกับน้ำตาลนะครับคอยให้เขาข้นๆส่วนไข่ขาวเนี่ยผมใส่ไว้ในเครื่องแล้วเรายังไม่ตีนะครับเดี๋ยวเราจะคอยน้ำตาลให้เข้าได้ที่ก่อนนะครับแต่วันนี้นะครับเพื่อเพิ่มความพิเศษผมทำเป็น Black Forest ใช่ไหมครับนั่นก็คือว่าผมใช้ไอศครีมช็อกโกแลตครับคุณผู้ชมแล้วก็ใช้แยมที่มีส่วนประกอบของเชอร์รี่ด้วยนอกจากนั้นก็มีขนมปังนะครับซึ่งขนมปังที่ผมใช้เนี่ยเป็นขนมปังที่ปราศจากคอเลสเตอรอลด้วยนะครับเป็นชนิดแผ่นแล้วก็ใช้แป้งสาลีไม่ฟอกขาว 100% เรียกว่าคุณภาพดีแล้วก็ทำให้ขนมของเราอร่อยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมก็จะตัดเขาเป็นกลมๆลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ไซรัปนะครับอันนี้เป็นไซรัปรสคาราเมลนะครับหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะไซรัปเอามาทานกับเครื่องดื่มได้อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วเอามาทำขนมก็ได้นะครับผมใช้นี่ครับไซรัปรสคาราเมลประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับเหล้าหวานนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นเหล้าหวานที่รสเชอร์รี่นะครับจะเป็นเชอร์รี่บาลันดีจะเป็นเคียสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วล่ะผสมให้เข้ากันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูนะฮะน้ำตาลเริ่มที่จะเดือดแล้วเพราะฉะนั้นผมจะเดินเครื่องเลยนะครับแล้วก็สำหรับเวลาที่เราตีเมอแรงนะครับเราจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมคือเวลาที่เราตีไข่ขาวแล้วเราอยากจะให้ไข่ขาวเขาเซ็ตตัวเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปช่วยเขานิดนึงซึ่งน้ำส้มสายชูวันนี้ที่ผมใช้นะครับเรียกว่าเป็นน้ำส้มสายชูคุณภาพดีสะอาดนะครับแล้วก็ทำให้เราปลอดภัยมั่นใจเวลาที่เราจะใช้ใส่ลงไปไม่เยอะครับใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะครับเขาก็จะช่วยทำให้ตัวไข่ขาวเนี่ยนะครับคงตัวอยู่ได้นานนะครับแล้วล่ะครับท่านผู้ชมลองดูนะฮะเขาขึ้นมาแล้วแล้วตอนนี้น้ำตาลของผมก็ได้ที่แล้วเราจะค่อยๆนะครับหยอดน้ำตาลลงไป หยอดลงไปตรงโถข้างๆอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับให้เขากลับมาอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับเราก็จะได้เมอร์แรงที่มีลักษณะที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนไส้กันต่อนะฮะส่วนประกอบอีกอันนึงนะครับที่เราจะต้องมีนั่นก็คือเรื่องของไอศครีมนะครับผมใช้ไอศครีมช็อกโกแลตนะครับแล้วผมก็ขูดใส่ถ้วยอย่างนี้นะฮะเพื่อให้เขาเข้าทรงกันไว้และเพื่อทำให้ออกง่ายใช่ไหมครับนี่เอาพลาสติกห่อไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่มันจะติดนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความอุ่นนะฮะเอาความอุ่นจากร่างกายของเรานะครับบีบบีบบีบเขาให้อุ่นขึ้นนิดหนึ่ง อ่ะหลุดแล้วครับเราก็จะได้ไอศครีมออกมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวนี้กันแล้วนะครับผมก็ใช้น้ำเชื่อมนะฮะก็ชุบลงไปหมาดๆนะครับทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะครับก็ใส่แยมครับแยมเชอร์รี่นะครับเราไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ เราก็เอาไอศครีมของเราเนี่ยครับมาประกอบครับหลังจากนั้นนะครับก็วางเจ้าขนมปังลงไปอีกชิ้นหนึ่งครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็คอยให้เมอแรงของเราได้ที่ นะครับ ลองดูนะฮะเมอแรงของผมเรียกว่าเนื้อแน่นมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่ง Baked Alaska ของเราแล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะใส่เมอแรงลงไปนะครับ เอาละครับหลังจากนั้นก็เป็นส่วนที่จะทำให้เขาดูไหม้แล้วนะครับเราก็จะใช้ไฟนะครับ ถ้าเราอยากให้พิเศษหน่อยใช่ไหมครับเวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเราก็อาจจะใช้เหล้าอะไรนิดหนึ่งนะฮะใช้เป็นเหล้าหวานก็ได้นะครับที่เราชอบนะครับแล้วเราก็จุดไฟครับนี่นะครับ แล้วเราก็ราดลงไปที่ Baked Alaska ของเรานะครับเวลาที่เราเสิร์ฟ Baked Alaska ของเรานะครับก็จะติดไฟไปด้วยครับ Black Forest Baked Alaska ครับ สำหรับสูตรนะครับคุณผู้ชมก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ